วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาที่วัดทองบนนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศจะเงียบสงบ เหมาะสำหรับคนที่อยากหาที่ทำบุญไหว้พระ หรือพักใจจากความวุ่นวายในเมือง ภายในวัด มีพระอุโบสถเก่าแก่สถาปัตยกรรมสวยงาม แบบไทยดั้งเดิม มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนตรงด้านนี้ก็จะเป็นจุดบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระฆังที่รอบอยู่หน้าโบสถ์ ภายในวัดจะมีที่จอดรถเยอะมาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์ ด้านในก็จะมีพระประธานองค์ใหญ่ สวยสง่างาม เพื่อนๆสามารถเข้ามากราบไหว้กันได้เลย ภายในวัดก็จะมีจุดให้ทำบุญถวายสังฆทาน ปล่อยปลาเสริมดวง เสริมบุญและยังมีร้านกาแฟอยู่ในวัดสำหรับเพื่อนๆที่ง่วง ก็สามารถซื้อมาทานได้เลยนะครับ จุดเด่นของวัดทองบนนี้ก็คือ วิวแม่น้ำที่สวยมาก ทำให้บรรยากาศร่มรื่น ลมเย็นสบาย มีศาลาริมน้ำให้นั่งพักผ่อน ใครชอบถ่ายรูปก็หามุมได้สบายเลยนะครับ มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆหลายจุดเลย จะติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วิวจะสวยมาก ลมเย็น สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านมาแถวนี้อย่าลืมแวะมาสัมผัสความสงบร่มเย็นของวัดทองบนนะครับ รับรองว่ากลับไปแล้วจะเบาสบายขึ้นแน่นอน